รับผู้ป่วยทั้งหมดนะฮะทั้ง 5 รายของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเอาไว้ในห้องแยก ซึ่งเป็นห้องความดันลบนะฮะทำให้ ผู้ที่มารับบริการในโรงพยาบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีความปลอดภัยในการที่จะ มารับบริการที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะฮะตรวจหาภูมิคุ้มกัน สำหรับโรคโควิด -19 ไปด้วยนะครับซึ่งผลการตรวจเนี่ยก็พบว่าผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยมีภูมิคุ้มกันซึ่ง ก็